V Reporter presented by TrueMove H ช่วงที่ หนึ่ง สนับสนุนโดย อาหารแมวมีโอ น้ำนมถั่วเหลืองไวตามิล สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ V Reporter presented by TrueMove H ครับ ใครหลาย ๆ คนนะครับอาจจะสงสัยกับรอบ Knock Out ของเราว่าโค้ชแต่ละคนมีวิธีจับคู่ผู้เข้าแข่งขันแต่ละคู่ยังไง โดยเฉพาะของโค้ชสุดแนวคนนี้ โค้ชโจอี้ บอยครับ พี่โจมีเกณฑ์ยังไงในการเอามาจับคู่กัน แล้วก็มีเกณฑ์ในการตัดสินยังไง เพราะว่าร้องคนละเพลงแล้ว
ก็เลือกเลือกจากสไตล์ที่ใกล้เคียงกันเพลงช้าเสียงหวาน
ครับ
เพลงสนุกเพลงสากลหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับเอ่อเลือกจากเกณฑ์เพลงที่เขาเลือกใกล้เคียงกันเป็นอันดับแรกแล้วก็ความสามารถใกล้ๆกันหน่อย
อืม หนักใจกว่ารอบ Battle ไหม
ก็ยังหนักใจอยู่ครับถ้าให้ต้องเลือกผมไม่ค่อยชอบเลือกนะครับ
อ่าใช่ใช่
แต่พอเอาจริงๆเข้าบนเวทีเนี่ยในสถานการณ์อย่างนั้นใครทำได้ดีบางคนอาจจะชั่วโมงบินเยอะ ร้องเก่งแต่พอขึ้นเวทีแล้ววันนั้นพลาด บางคนอาจจะชั่วโมงบินน้อยแต่ว่าวันนั้นขึ้นไปแล้วเฉิดฉายได้ดี
อืม
ทำสิ่งที่เตรียมมาได้เป๊ะ
ครับ
คือจริงๆสำหรับผมผมบอกลูกทีมไว้เสมอว่ามันไม่มีมันไม่มีใครเก่งกว่าใคร มันอยู่ที่โมเมนต์นั้นนะใครจะดึงตัวเองออกมากับเพลงที่ตัวเองร้องได้ดีที่สุด
ได้ดูของโค้ชคนอื่นมีลูกทีมของเราบางคนที่โดน steal ไปอ่าตัวอย่างแนนไปอยู่กับทีมโค้ชคิม
ใช่ครับก็จริงๆจริงๆแบบว่าค่อนข้างค่อนข้างภูมิใจกับลูกทีมตัวเองถูก
เป็นยังไงบ้าง
steal ไปถึงสามคนซึ่งของแนนเนี่ยผมรู้สึกว่าแนนเหมาะมากในการอยู่กับพี่คิมแนนมีอะไรบางอย่างที่คล้ายพี่คิมมีความมุ่งมั่นมีความไม่ธรรมดาคือพลิกโฉมของแนนไปอีกรูปแบบหนึ่งคือแจ๋วเลยอ่ะ
มีคนไหนแบบ
อยากได้ไหม
เอออยากได้บ้างไหม
อยากได้ฟางข้าวมากเลยครับจริงๆวันนั้นอยากจะไปแย่งต่อจากพี่คิมกับพี่ตอนที่พี่ก้องปล่อยมาก็คือแต่เขาไม่เขาไม่ได้เขาไม่เลือกอยู่กับเราอ่ะเพราะเราหันเขานั่นแรกแล้วก็เลยแบบแต่จริงๆถามว่าชอบไหมชอบมาก
เขาไม่ได้เลือกเรา อืม
นะครับ สไตล์การร้องแล้วเพิ่งมาเห็นเขาร้องลูกทุ่งในขนาดนี้นี่
โอ้สุดยอดจริง
โอ้โหอยู่กับพี่นี่ได้ดีทุกคนนะครับน้องฟางข้าวจำไว้นะครับถ้าน้องไม่เข้ารอบไปยังไงก็แล้วแต่
ขึ้นจมูก ครับ
น้องจำพี่ให้ดีแล้วกัน ครับผม
<laughs>
แล้วก็คุณนัท
คุณนัทเพลง
นัทแปดไม้เท้า
อ๋อนัทแปดไม้เท้า
โอ้โหแสบแสบทุกคนทีพี่คิมคือคนนี้เก่งมาก
อืม
ผมชอบ ผมชอบคนนี้ร้องเพลงนี่สตีวีวันเดอร์ น้ำเสียงอยู่กระชากโคกห้าโคกห้าแล้วแบบเอาอยู่นะซึ่งน้อยคนที่จะเห็นคนไทยร้องได้ขนาดนี้และอีกคนก็คือคุณคุณแบงค์ผมเป็นแฟนเพลงเขา
จมูก อ่าหรูหรูหรูมาก่อนใช่
เขาอยู่วงหรู เพลงดาวมหาลัยโหนี่เป็นเพลงโปรดจนมาเห็นนักร้องตัวจริงมาประกวดเนี่ยคือยังไงผมก็ชื่นชอบเขา
ครับ เฮ้ยแล้วอะไรอย่างนี้ปลื้ม
โดนมากคนนี้ก็
แต่พี่คิมไม่ปล่อยมา
คือ สายแจ๊สเออจะเก็บไว้ทำไมเดี๋ยวก็ต้องออกไปกันหมดโอ้ย
<laughs>